เมื่อพวกเขาเอาชีวิตรอดจากเหตุเครื่องบินตกได้ แต่กลับต้องมาเผชิญกับมัจจุราชที่ดุร้ายในภูเขาหิมะ ซึ่งไม่มีแม้แต่อาหาร และพวกเขาจะเอาชีวิตรอดได้ยังไง และตอนนี้เราก็กำลังอยู่กับ The Grey ฝ่าฝูงเขี้ยวสยองโลก เปิดเรื่องมาที่โรงงานแห่งหนึ่งที่มีหิมะปกคลุม พระเอกชื่อว่าออสเวย์ และเขาเล่าว่าหน้าที่ที่เขาทำอยู่ตอนนี้อยู่ที่สุดขอบโลก เขาเป็นนักฆ่าที่กินเงินเดือนจากบริษัทยักษ์ใหญ่ และยังบอกอีกว่าที่เขาทำเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไม แต่พระเอกก็บอกว่านี่แหละคือที่ของเขา เพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมด้วยคนพันธุ์เดียวกัน นั่นก็คืออดีตนักโทษและพวกกากเดนสังคมทั้งหลาย ตัดภาพมาที่ออสเวย์เปิดประตูเข้ามาในโรงงาน ซึ่งในโรงงานนี้ก็ได้มีอย่างที่ออสเวย์ได้กล่าวไว้ ทั้งชกต่อย ดื่ม มั่วสุม และออสเวย์ก็ได้นั่งดื่ม แล้วก็นึกถึงภรรยาของเขา และพูดกับตัวเองว่า คิดถึงแต่กลับไปแก้อะไรไม่ได้แล้ว และทิ้งท้ายด้วยว่า ผมรู้ว่าคงไม่มีวันนั้น เพราะคุณได้จากผมไปแล้ว แสดงว่าภรรยาของเขาได้จากออสเวย์ไปแล้วนั่นเอง แล้วเรื่องก็ตัดมาที่ตอนที่ออสเวย์กำลังทำงานอยู่นั้น ก็มีหมาป่ากำลังวิ่งเข้ามากระโจนใส่เพื่อนร่วมงานของออสเวย์ และออสเวย์ก็ไม่รอช้าที่จะเอาปืนขึ้นมายิงหมาป่าตัวนั้นจนตาย แล้วนั่นก็บอกได้ว่าออสเวย์ทำงานอะไร แล้วก็ตัดมาตอนที่ออสเวย์กำลังเลือกที่จะปิดชีวิตตัวเอง ออสเวย์ได้เผยความรู้สึกที่สิ้นหวังต่อชีวิต นั่นจึงทำให้เขามีความคิดที่อยากจะจากโลกใบนี้ไป จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงหมาป่า แล้วเขาก็คิดอะไรขึ้นได้ ออสเวย์จึงหยุดความคิดของเขาลง ต่อมาภาพก็ตัดไปตอนที่ออสเวย์กำลังจะขึ้นเครื่องไปที่แห่งหนึ่ง แต่ดูจากลักษณะเครื่องบินแล้ว มีหิมะเกาะตัวอย่างแน่นหนา จึงบ่งบอกได้ถึงสถานที่ที่ออสเวย์อยู่ มีอุณหภูมิที่ต่ำจนติดลบนั่นเอง ในขณะที่ออสเวย์กำลังอ่านจดหมายที่เขียนถึงภรรยาของเขา
ไม่ได้อำนะเพื่อน ฉันวิ่งผ่านน้ำฝักบัวเข็นน้ำแข็งมันขึ้นมาจับไข่ฉันเลย
ชายคนหนึ่งชื่อว่าทอด ทอดได้เดินเข้าไปนั่งข้างๆเขา แล้วก็มีคำพูดที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถามนู่นถามนี่ออสเวย์อยู่เรื่อย จนออสเวย์ไม่พอใจ ทอดจึงเดินออกไปนั่งที่อื่น แล้วสักพักเครื่องบินโดยสารก็มีอาการสั่น แต่ทว่าทอดยังพูดมากเหมือนเดิม ทอดบอกว่าถ้าใครกลัวให้เอาหัวมุดลงไป นั่นจึงทำให้คนในเครื่องไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ และสักพักก็ดูเหมือนว่าเครื่องบินจะสงบลง จนทุกคนบนเครื่องก็เงียบกันไปหมด รวมถึงออสเวย์ด้วย แล้วเขาก็ได้ฝันถึงภรรยาของเขา แต่ทันใดนั้นก็โดนกระชากออกจากฝัน ด้วยความตกใจ เขาหันไปที่หน้าต่าง พร้อมกับเอามือปัดกระจก แต่ก็ไม่ค่อยเห็นอะไรมาก แต่ในตอนนี้สถานการณ์ในเครื่องบินได้แย่มากขึ้น เครื่องบินได้มีการเสียหลัก จนทำให้ทุกคนในเครื่องแตกกระจาย และดูเหมือนว่าเครื่องบินของเขากำลังจะตกสู่พื้น แล้วภาพก็ตัดมาตอนที่ออสเวย์นอนอยู่กับภรรยา ซึ่งตอนนั้นเป็นความฝัน และเขาก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาและพบว่าเขาอยู่ในพื้นหิมะที่ว่างเปล่า แล้วทันใดนั้น เขาก็ได้เดินไปพบกับซากเครื่องบิน ที่เขาโดยสารมานั่นเอง สภาพพังยับเยิน แล้วออสเวย์ก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเครื่องบินตก แล้วออสเวย์ก็ไม่นิ่งเฉย กำลังจะหาวิธีช่วยเขา แต่แล้วชายคนนี้ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เนื่องจากเสียเลือดมากเกินไป เลยต้องเสียชีวิตลง จากนั้นออสเวย์ก็ได้นับจำนวนผู้รอดชีวิต ซึ่งก็พบว่าเป็นผู้ชายทั้งหมดเจ็ดคน และพวกเขาก็ได้ตั้งสติ และได้หาสิ่งของที่สามารถติดไฟได้มาทำกองไฟเพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่น เนื่องจากว่าภูมิประเทศที่เขาอยู่มีอากาศที่เย็นจนสามารถหนาวตายได้ และภาพก็ตัดมาตอนที่พวกเขาจุดไฟได้สำเร็จ แต่ในเวลาตอนนี้ก็มืดแล้ว ในขณะที่ออสเวย์กำลังจะเดินไปตรวจตานั้น ก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ แล้วออสเวย์ก็เดินเข้าไปหา แล้วก็ได้พบกับหมาป่า หมาป่าตัวนั้นพุ่งจู่โจมออสเวย์อย่างรุนแรง จึงทำให้ออสเวย์เสียหลักโดนกัดที่ขา และเพื่อนๆของออสเวย์ก็สามารถเข้ามาช่วยได้ทัน จึงทำให้ออสเวย์รอดตายไปได้อย่างหวุดหวิด แล้วพวกเขาก็ได้กลับไปที่ซากเครื่องบิน และได้รวมตัวกันพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ออสเวย์ก็ได้พูดว่าสัตว์ประหลาดที่ฆ่าเพื่อนของเขาก็คือหมาป่า แล้วออสเวย์ก็ได้ทำงานฆ่าหมาป่า จึงมีความรู้เรื่องหมาป่าเป็นพิเศษ แล้วก็ได้บอกว่าอาณาเขตของหมาป่าอยู่ในระยะ สามร้อย ไมล์ และระยะสังหารของหมาป่าคือ ยี่สิบ ไมล์ และถ้าหากว่าพวกเขาอยู่ในรัศมี สามร้อย ไมล์ ก็เท่ากับว่าพวกเขาได้บุกรุกรัศมีของหมาป่ามาแล้ว ถ้าไม่ยอมออกไปให้เร็วที่สุด พวกหมาป่าจะตามล่าพวกเขา ต่อมาพวกเขาก็ได้ออกไปเคลื่อนย้ายศพ แล้วชายที่ชื่อเอสก็ได้เจอกับนาฬิกาแพงที่มีคุณสมบัติสามารถเปิด จี พี เอส ได้ หรือเครื่องนำร่องเปิดสัญญาณขอความช่วยเหลือ และเอสยังจะขโมยเงินจากศพ แต่ออสเวย์ก็ได้เข้ามาบอกว่าต้องให้เกียรติศพ ดังนั้นเอสก็เลยเอาไปแค่นาฬิกา แล้วต่อมาพวกเขาก็ได้นั่งผิงไฟ รวมถึงแบ่งเวรในการเฝ้าระวังด้วย แต่แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียงหมาป่าที่กำลังเข้ามาจู่โจมพวกเขา และพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปพร้อมกับถือคบเพลิง ส่องไฟ แล้วก็เจอกับหมาป่าตัวหนึ่ง แล้วสักพักเขาก็เห็นดวงตาของหมาป่าที่มากกว่าสิบตัว แล้วออสเวย์ก็บอกกับเพื่อนว่าอย่าขยับ ให้จ้องตามันไว้ แล้วหมาป่าพวกนั้นก็เดินออกไปอย่างเงียบสงบ ตัดภาพมาที่กลางดึก ที่ออสเวย์ได้เป็นผลัดแรกในการเฝ้าระวัง แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วภาพก็ตัดมาตอนที่เปลี่ยนเวรกัน ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฮอร์นันเดสได้เป็นผลัดที่สอง เขาปวดฉี่กลางดึก เขาจึงเดินไปฉี่ แต่ทันใดนั้นเองก็มีหมาป่าตัวหนึ่งมาเล่นงานเขา จนไม่เหลือชิ้นดี พอวันรุ่งขึ้นออสเวย์ได้ตื่นขึ้น ก็มาพบกับศพของเฮอร์นันเดสที่ตายไปแล้ว แล้วเพื่อนก็ตามมาทีหลังพร้อมกับเสียใจในเรื่องที่เกิดขึ้น และต่อมาออสเวย์ก็ได้หาทางออก เพราะว่าจุดที่พวกเขาอยู่นั้นมันโล่งเกินไป แล้วออสเวย์ก็มีทางเลือก แต่คือต้องเดินไปชายป่าข้างล่างหุบเขา ซึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัยกว่า ที่ที่พวกเขาอยู่ในปัจจุบัน แต่ชายหนุ่มที่ชื่อว่าเอส ก็ขัดออสเวย์ โดยเขาบอกว่าเขาจะไม่ตาย ขนาดเขาเครื่องบินตก เขายังไม่ตาย แต่แล้วพวกเขาก็ได้เดินทางไปกันครบทุกคน แต่ในขณะระหว่างเดินทาง ก็มีชายคนหนึ่งในกลุ่ม ซึ่งได้บ่นตลอดทาง สุดท้ายก็โดนหมาป่าได้ยินเสียงเขาเข้า เข้ามาจู่โจมกันประมาณสี่ตัว แล้วพวกออสเวย์ก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยไล่หมาป่าไป แต่สุดท้ายเขาก็จบชีวิตลง และต่อมาพวกเขาก็รีบวิ่งไปที่เป้าหมายของเขาก็คือป่าด้านล่างสุดของหุบเขา และพวกเขาก็ได้บ่นกันตลอดทางว่าทำไมมันไกลจัง รู้งี้อยู่ที่ซากเครื่องบินซะยังดีกว่า แต่แล้วพวกเขาก็เหลือไปเห็นฝูงหมาป่าที่กำลังจะวิ่งเข้ามาหาพวกเขา แล้วออสเวย์ก็ตะโกนบอกว่าวิ่ง แล้วพวกเขาก็วิ่งไปที่ป่าที่เป็นเป้าหมายของพวกเขา แล้วหมาป่าก็วิ่งไล่อย่างไม่เกรงกลัวอะไรเลย แล้วพวกออสเวย์ก็ได้กลิ้งตกเขาไปรวมกันอยู่เป็นกระจุก ออสเวย์ได้บอกเพื่อนๆว่าต้องสุมไฟให้เร็วที่สุดเพื่อไล่หมาป่าพวกนี้ไป แต่กว่าที่จะจุดไฟติดก็กินเวลาไปหลายนาที แต่ก็จุดติดจนได้ และในขณะนั้นพวกเขาก็ได้ยินหมาป่ามาเป็นระยะระยะ แล้วต่อมาพวกเขาก็ได้พูดคุยวางแผนกันตามปกติ แต่เอสก็คอยหาเรื่องออสเวย์อยู่เรื่อย แล้วก็หาว่าออสเวย์จะเป็นจ่าฝูงหรือหัวหน้าพวกเขา ก็เลยมีเรื่องกัน แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาห้ามไว้ แต่แล้วพวกเขาก็ได้หยุดทุกอย่าง เพราะว่ามีอสุรกายกำลังจะเข้ามา มันก็คือหมาป่าตัวใหญ่สีดำกำลังจะเข้ามาจู่โจมพวกเขา แต่ว่าออสเวย์ก็ได้บอกพวกเขาว่าอย่ากลัว อย่าวิ่งให้มองตา และสถานการณ์ก็ตึงเครียด และสุดท้ายหมาป่าตัวนั้นก็เดินออกไป แต่ก่อนหน้านั้นออสเวย์ก็ได้ทำอาวุธขึ้นมาชนิดหนึ่ง นั่นก็คือไม้ และเหล็กปลายแหลม พร้อมกับใส่หัวจุกเป็นกระสุนปืนลูกซอง พร้อมกับพันเทปปลายแหลม ซึ่งถ้าเรานำปลายนี้ไปแทงกับสัตว์ หรือว่าหมาป่าก็จะทำให้เกิดการระเบิด คล้ายๆกับการยิงปืนลูกซอง แล้วหลังจากที่เอสกับออสเวย์ทะเลาะกัน เอสก็ได้ขอโทษออสเวย์และทำให้ทั้งสองนั้นเป็นมิตรกันมากขึ้น แต่ทันใดนั้นเองก็มีหมาป่ากระโจนเข้ากัดหลังของเอส และพวกเขาก็ได้หยิบอาวุธ แต่ที่สำคัญอาวุธของออสเวย์ใช้ได้ผลและแรงมาก จนทำให้หมาป่าตัวนั้นสิ้นใจไปในที่สุด และหลังจากที่พวกเขาได้ฆ่าหมาป่าตัวนี้เสร็จ เขาก็ได้ยินเสียงหมาป่าอีกครั้ง แล้วออสเวย์ก็บอกเพื่อนว่าหาไม้มา เราจะกินหมาป่าตัวนี้เพื่อประทังความหิว และพวกเขาก็กินเนื้อหมาป่า พร้อมกับพูดคุยกันอย่างมีความสุข แล้วทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงหมาป่าอีกครั้ง แล้วเอสก็อารมณ์เสียมาก เขาโวยวายพร้อมกับปาดหัวของหมาป่า แล้วก็เขวี้ยงออกไป แล้วต่อมาพวกหมาป่าก็หอนกลับมาอย่างน่ากลัว ออสเวย์ก็ได้บอกเพื่อนๆให้เดินทางต่อ แล้วจากนั้นออสเวย์ก็เดินเข้ามายังป่าลึก พร้อมทั้งมีเสียงเพื่อนๆว่า พวกเราเดินต่อไม่ไหวแล้ว แต่ออสเวย์ก็ยังบอกเพื่อนๆว่า เราไม่ควรหยุด ไม่งั้นพวกเราจะโดนหมาป่าตามมาจนเจอได้อีก แล้วหลังจากนั้นชายผิวสีดำก็หมดแรง ออสเวย์จึงได้ตัดสินใจหยุดพักที่นี่ แล้วต่อมาพวกเขาก็ได้ตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ แล้วได้พูดคุยกันถึงเรื่องความศรัทธาของพระเจ้า รวมถึงวิธีการเอาตัวรอดของพวกเขา แต่แล้วชายคนผิวสีดำก็ได้กระเด้งตัวขึ้นมาแล้วก็ร้องไห้หาน้องสาวของเขา แต่แท้ที่จริงแล้ว น้องสาวเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่ตอนเด็ก นั่นจึงทำให้พวกเขารู้ว่า ชายคนนี้มีอาการออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เลยทำให้เขาเกิดภาพหลอน แล้วเขาก็หลับต่อไป ต่อมาออสเวย์เล่าว่ามีบทกลอนอยู่บทหนึ่งที่พ่อของเขาได้แต่งขึ้นมาเอง แล้วก็แขวนอยู่ไว้ผนังบ้าน แล้วออสเวย์ก็สงสัยมาตลอดว่าบทกลอนนั้นมันหมายความว่าอะไร การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่จะอยู่และตายในวันนี้ และบทกลอนนี้ออสเวย์ก็ได้พูดตอนที่กำลังจะปลิดชีวิตตัวเอง แล้วต่อมาภาพก็ตัดมาตอนเช้า พร้อมทั้งมีหิมะปกคลุมอย่างแน่นหนา ทันใดนั้นออสเวย์ก็ได้พบกับศพชายผิวดำเพื่อนของเขาที่ได้แข็งตายไปแล้ว ยิ่งทำให้พวกเขาเสียใจ ต่อมาพวกเขาได้สุมไฟเพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกาย แต่ทันใดนั้นออสเวย์ก็ได้เหลือบตาไปเจอกับร่องรอยของการตัดไม้ มันจึงน่าจะบอกได้ว่าแถวนี้อาจจะยังมีผู้คนอาศัยอยู่ และอีกสักพัก ออสเวย์ก็ได้ยินเสียงธารน้ำ พวกเขาจึงไม่รอช้า รีบเดินออกไปดูตรงหุบเขา และพวกเขาก็ได้ยินเสียงน้ำที่ไหลดังขึ้น พวกเขาจึงมีความคิดที่จะข้ามไปฝั่งนู้น เพื่อที่จะได้เดินตามลำธารน้ำ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอกับบ้านคนได้มากขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้วางแผนการที่จะข้ามไปฝั่งนู้น แต่การที่จะข้ามไปฝั่งนู้นก็ต้องใช้เชือก ยังไงเชือกมันก็ไม่น่าจะพอ ฉะนั้นพวกเขาจึงใช้เสื้อผ้าที่พวกเขาได้เก็บสะสมไว้ มามัดให้มันยาวขึ้น แล้วก็เอาปลายเชือกมัดกับต้นไม้ฝั่งที่พวกเขาอยู่ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็หาคนอาสา ที่จะไปเป็นคนกระโดดไปฝั่งนู้น เพื่อไปเกาะกับต้นไม้ แล้วเอาปลายเชือกอีกด้านหนึ่งไปมัดไว้ที่ต้นไม้ฝั่งนู้น เพื่อที่พวกเขาจะได้ข้ามไปได้ แล้วคนที่จะกระโดดนั้นก็คือเฮนริก หลังจากนั้นเฮนริกก็ได้กระโดดข้ามไป แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เชือกที่พวกเขาได้มัดไว้มันเกิดขาด แล้วเอสก็ได้วิ่งไปดึงเชือก และสักพักเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง น้ำแข็งที่พวกเขาได้ยืนอยู่นั้นเกิดแตกพอดี แต่โชคดีที่ทาร์เก็ตกับออสเวย์วิ่งมาดึงเอสทัน ต่อมาพวกเขาก็ได้ตะโกนหาเฮนริกที่ได้กระโดดไปฝั่งตรงข้าม และเฮนริกก็ได้ตะโกนกลับมา แล้วคราวนี้พวกเขาสามคนใครจะเป็นคนข้ามไปก่อน ซึ่งอันดับแรกก็คือเอส แล้วออสเวย์ก็บอกให้ทาร์เก็ตข้ามเป็นคนที่สอง แต่ทาร์เก็ตก็ปฏิเสธ เพราะเขาตั้งใจจะเป็นคนที่สาม แต่ต้องบอกก่อนว่าทาร์เก็ตเขาเจ็บมือข้างหนึ่ง แล้วสายตาของเขาก็สั้นต้องใส่แว่นตลอดเวลา และต่อมาเอสกับออสเวย์ก็ได้ข้ามไปได้สำเร็จ แต่พอถึงคิวของทาร์เก็ตเขาเป็นคนกลัวความสูง และเขาก็ได้ทำการเริ่มต้นที่จะข้ามไปฝั่งนู้น แต่เขาก็เหลือบตามองลงข้างล่างหุบเขา แล้วนั่นจึงทำให้เกิดหายนะ แว่นตาของทาร์เก็ตได้หล่นลงไป จึงทำให้ทาร์เก็ตนั้นมองไม่ค่อยเห็น แล้วทาร์เก็ตก็พยายามข้ามต่อไป แต่เขาดันเจ็บมือ นั่นจึงทำให้เขาขยับได้ช้าขึ้น แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เชือกที่เขาได้มามัดไว้ฝั่งที่พวกเขาข้ามมาเกิดขาด นั่นจึงทำให้ทาร์เก็ตถูกเหวี่ยงจากเชือกที่มาจากฝั่งต้นทาง จึงทำให้ทาร์เก็ตกระแทกเข้ากับต้นไม้อย่างแรง พร้อมทั้งไถลตกพื้น แล้วนั่นจึงทำให้ทาร์เก็ตเห็นภาพลูกสาวไว้ผมยาว เอาผมมาปิดหน้าของเขา แต่นั่นเป็นเพียงภาพหลอน จริงๆแล้วนั่นคือสุนัขหมาป่าที่พร้อมจะชำแหละร่างของเขาให้เป็นชิ้นๆ แล้วพวกออสเวย์ก็รีบตะเกียกตะกายลงมาจากต้นไม้เพื่อช่วยทาร์เก็ต แล้วจู่ๆเอสก็ได้ไถลลงมาจากต้นไม้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บบริเวณที่หัวเข่า แล้วนั่นก็ทำให้เขาเห็นทาร์เก็ตตายต่อหน้าต่อตา แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่พวกเขาสามคน พวกเขาได้เดินทางต่อ พอหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินมาถึงริมลำธารได้สำเร็จ เอสได้บอกกับออสเวย์ว่าเขาพอแล้ว เขาเหนื่อย เขาเจ็บขา และอยากจะยุติภารกิจบ้าๆนี้ ซึ่งหมายความว่าเขาจะยอมแข็งตาย และยุติการตะเกียกตะกายเพื่อขอความช่วยเหลือแล้ว แต่ทางด้านออสเวย์และแฮนทริกก็ได้เกลี้ยกล่อม แต่เอสก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่ไปไหนแล้ว หลังจากนั้นออสเวย์กับแฮกริดก็ได้จับมือกับเอสด้วยความภาคภูมิ แล้วก็เดินจากไป หลังจากที่แฮกริดกับออสเวย์ได้เดินจากเอสมาแล้ว สักพักพวกเขาก็ได้เจอกับหมาป่าสองตัว แล้วนั่นจึงทำให้เขาต้องวิ่งเอาชีวิตรอด หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้วิ่งกันไป แต่ด้วยความที่หิมะมันหนาทำให้พวกเขาวิ่งได้อย่างยากลำบาก หมาป่าจึงวิ่งตามมาทัน แฮริกก็เลยปลีกตัวออกทางขวาจึงทำให้แฮริกพลัดตกลำธาร แล้วกระแสน้ำมันก็แรงพร้อมทั้งเย็นเข้ากระดูก จึงทำให้แฮริกตะเกียกตะกายขึ้นได้อย่างยากลำบาก แล้วออสเวย์เห็นท่าไม่ดี เขาก็เลยสไลด์ลงน้ำเพื่อที่จะไปช่วยแฮริก แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ขาของแฮริกได้ติดกับโขดหิน จึงทำให้เขาออกมาไม่ได้ แต่ออสเวย์ก็ช่วยดึงอย่างสุดชีวิต แต่มันก็ไม่ออกสักที แฮริกก็ตะโกนในน้ำจึงทำให้อากาศของเขาลดลงไวมาก แต่ออสเวย์ก็พยายามดำไปแบ่งออกซิเจนให้กับแฮริก แต่ถึงอย่างนั้นแฮริกก็ยังตะโกนไม่เลิก จึงทำให้เขาสิ้นใจด้วยการจมน้ำ ออสเวย์เสียใจมากที่เขาช่วยแฮริกไม่ได้ ต่อมาเอสเวย์ก็ได้ขึ้นไปที่ฝั่ง พร้อมทั้งหงุดหงิดแล้วก็แหงนมองไปบนฟ้า พร้อมทั้งบ่นกับพระเจ้าว่าไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย พร้อมกับทิ้งท้ายว่ายังไงตนก็เป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วต่อมาภาพก็ตัดมาตอนที่ออสเวย์ได้เดินทางเข้าไปยังป่าลึก แล้วเขาก็ได้นั่งลงพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนๆของพวกเขา แล้วเขาก็ดูรูปด้วยความเสียใจ แต่แล้วช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆได้มีพวกหมาป่าได้ยืนล้อมออสเวย์เป็นจำนวนหลายตัว พวกมันจ้องมองเขาด้วยความอาฆาต พร้อมที่จะเขมือบออสเวย์ได้ตลอดเวลา แล้วออสเวย์ก็เหลือบไปเห็นหมาที่อยู่บนเนิน แล้วหมาป่าตัวนี้ก็ขู่หมาป่าตัวอื่นให้ออกไป ดังนั้นหมาป่าตัวนี้ก็คือจ่าฝูง และออสเวย์ก็ได้พูดว่านี่คือถ้ำของพวกมัน
ถ้ำหมาป่า
ทำให้เขาได้รู้ว่า พวกเขาเดินทางเข้ามาหานรกนั่นเอง ออสเวย์ได้ควักกระเป๋าตังค์ของเขาออกมา พร้อมทั้งดูภาพภรรยาของเขา แล้วก็นึกถึงตอนที่กำลังนอนกับภรรยาของเขา และภาพก็ทำให้เห็นว่าที่นี่ไม่ใช่ห้องนอน แต่เป็นโรงพยาบาล แล้วเขาก็ปิดกระเป๋าตังค์ของเขา พร้อมทั้งเอาไปกองรวมไว้กับของเพื่อนๆ และจากนั้นออสเวย์ก็ได้คิดที่จะต่อสู้กับจ่าฝูงหมาป่า พอออสเวย์ได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่า ถ้าจัดการจ่าฝูงสำเร็จ หมาป่าตัวอื่นๆก็จะเลิกยุ่งกับเราเอง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ออสเวย์ตัดสินใจที่จะสู้ โดยออสเวย์ได้ใส่นาฬิกาที่เอสได้เอามาจากเครื่องบิน แล้วก็เอาขวดมามัดไว้กับมือ และอีกข้างก็ทำในลักษณะเดียวกัน โดยเอาสกอตเทปพันมีดไว้กับมือในลักษณะปลายลง แล้วก็ใช้มีดฟันขวดแก้วจนแตก แล้วก่อนที่ออสเวย์จะทำการสู้ เขาก็ได้พูดบทกวีที่พ่อของเขานั้นได้แต่งเอาไว้ขึ้นมา และหลังจากนั้นก็เริ่มศึก และหนังก็ตัดจบลงไป